เจ๊คะเจ๊กล่องรับบริจาคหายไปค่ะ
กล่องรับบริจาคหาย มันจะหายไปได้ยังไง ไอ้คอม คอม ไอ้คอม
ครับเจ๊
กล่องรับบริจาคเพื่อเด็กกำพร้าหาย แกเห็นกล่องรับบริจาคนั้นไหม
ไม่เห็นครับเจ๊
ในร้านเราก็มีกันอยู่แค่นี้ ฉันไม่เห็น ยายดาวไม่เห็น แกไม่เห็น แล้วกล่องรับบริจาคนั้นมันจะหายไปได้ยังไง
ขอโทษนะครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ผมเป็นตำรวจครับ
อ๋อ คือกล่องรับบริจาคเพื่อเด็กกำพร้าหายเนี่ยค่ะ
แล้วมีใครเห็นกล่องนั้นเป็นคนสุดท้ายครับ
ยายดาวค่ะคุณตำรวจ เมื่อวานฉันให้ยายดาวยกไปเก็บที่เคาน์เตอร์ค่ะ โอ้ย ทำไมร้านมันเงียบแบบนี้วะ ลูกค้าหายไปหมดวะเนี่ย เศรษฐกิจก็ไม่ดี ลูกค้าเข้าร้านก็ไม่ค่อยมี ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปนะ ร้านนี่เจ๊งแน่ๆเลย คอม คอม
ครับเจ๊
ปิดร้านเลย
เจ๊คะ กล่องรับบริจาควันนี้หนักมากเลยนะคะ ในกล่องนี้น่าจะมีเงินเยอะแน่ๆเลย
พี่ดา พี่ดา ข้าวบ้านหนูหมด
นี่ เอานี่ไปเลย ข้าวตาไร่ชาวนา
เจ๊จะให้ฉันเอากล่องนี้ไปเก็บไว้ที่ไหนดีคะ
เอาไปเก็บไว้ในเคาน์เตอร์นู่นไป
ได้ค่ะเจ๊
ถ้างั้นผมขออนุญาตสอบสวนทุกคนนะครับ ผมขอสอบถามคุณคนแรกเลยแล้วกันนะ ในฐานะที่คุณเป็นคนถือกล่องนั้นคนสุดท้าย หลังจากที่คุณเอากล่องนั้นไปวางไว้ที่เคาน์เตอร์แล้ว คุณไปทำอะไรอยู่ที่ไหน
ฉันเอากล่องบริจาคไปวางไว้ที่เคาน์เตอร์ แล้วก็ไปล้างแก้วในครัวค่ะ หลังจากนั้นก็ไม่เดินออกมาหน้าร้านอีกเลย
แล้วในครัวมีใครอยู่กับคุณบ้าง
ฉันล้างแก้วอยู่คนเดียวค่ะ แต่พอสักพักฉันเห็นคอมเดินออกมาจากประตูหลังร้านค่ะ แล้วคอมก็เดินออกไป
ตอนนั้นคุณอยู่ที่ไหน แล้วทำไมคุณต้องเดินเข้าประตูหลังร้านด้วย
ตอนนั้นเจ๊ให้ผมไปปิดร้านครับ ผมก็เลยเดินไปล็อกประตูหน้าร้าน แล้วก็เดินกลับเข้าหลังร้านครับ เพราะปกติเวลาปิดร้านทุกคนจะต้องเดินออกหลังร้านครับ
แล้วคุณล่ะ ตอนนั้นคุณทำอะไรอยู่
ฉันเก็บร้าน เก็บของเตรียมตัวกลับบ้านค่ะ แต่ฉันไม่ทันสังเกตที่เคาน์เตอร์ ว่ากล่องรับบริจาคนั้นยังอยู่ไหม
ในเมื่อคุณสามคนยืนยันว่า ไม่มีใครเห็นกล่องรับบริจาคนั่น ไม่มีใครเอากล่องรับบริจาคนั่นไป ถ้างั้นผมขออนุญาตสำรวจดูรอบร้านหน่อยนะครับ
เชิญค่ะคุณตำรวจ
ผมสำรวจดูรอบร้านแล้วนะครับ ไม่พบร่องรอยของการงัดแงะ ไม่น่าจะมีใครแอบเข้ามาจากข้างนอกได้ ถ้างั้นผมขอดูกล้องวงจรปิดในร้านหน่อยได้ไหมครับ
คือกล้องวงจรปิดในร้านเสียไปตั้งแต่2 วันก่อนแล้วค่ะ
แล้ว มีใครโทรตามช่างมาหรือยังครับ
ผมเองครับ ผมเป็นคนโทรตามช่างเองครับ แต่ตั้งแต่วันนั้นช่างก็ยังไม่มาเลยครับ
ถ้างั้นผมขอดูโทรศัพท์คุณหน่อยสิ พวกคุณไม่ต้องห่วงนะ ผมจะหาคนที่เอากล่องรับบริจาคนั้นไปให้ได้ ถ้างั้นวันนี้ผมขอตัวนะ
อ๋อเจ็บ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  คุณตำรวจ เฮ้ยโอ้เจ็บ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 คุณตำรวจมาล็อกผมทำไมเนี่ยนี่อยู่ที่ไหน
คุณตำรวจคะ คุณตำรวจจับคอมทำไมคะ
ผมตรวจสอบกล้องวงจรปิดฝั่งตรงข้ามร้านและบริเวณรอบร้านพบว่าผู้ชายคนนี้ถือกล่องรับบริจาคเดินออกไปทางประตูหน้าร้านแล้วปิดล็อกประตูหน้าร้าน หลังจากนั้น ก็ได้นำกล่องรับบริจาคไปซ่อนไว้ที่บริเวณพุ่มไม้แล้วเดินเข้าร้านทางประตูหลังร้าน หลังจากที่ทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้านแล้ว ผู้ชายคนนี้ได้กลับมาเอากล่องรับบริจาคที่ซ่อนไว้
ไอ้คอมที่แท้คนที่ขโมยกล่องรับบริจาคก็คือแกเองเหรอ
คุณวางแผนจงใจทำให้กล้องวงจรปิดในร้านเสีย แล้วโทรตามช่างแบบลวงๆ แต่ในความเป็นจริงแล้ว คุณไม่ได้โทรตามช่างเลย ทั้งหมดนี้ คุณวางแผนมาระยะหนึ่งแล้ว
ไอ้คอมแกทำแบบนี้ทำไมวะ
ผมต้องการเงินเจ๊ผมติดหนี้พนันน่ะ
ผมขอพาตัวผู้ต้องหาไปที่โรงพักก่อนนะครับ ลุกขึ้น ลุก ไป นั่นเลย
คนผิด บางทีอาจจะไม่ใช่คนที่เราสงสัย แต่เป็นคนที่เราวางใจ
ความซื่อสัตย์ไม่ได้วัดที่คำพูดแต่พิสูจน์ได้จากการกระทำ บางทีคนใกล้ตัว อาจเป็นคนที่เรารู้จักน้อยที่สุด
ไอมอนชนอยู่วะแค่นี้เมาแล้วเหรอวะฮะ
เอ้ยพี่ ชนอีกแล้วเหรอ
เออ กินไหมมีอีกเยอะ
กินเหล้าดุจังนะพี่อ่ะ
กับแก้มมีอีกเยอะ อ้าว ดาวมาพอดีเลยอะ เหล้าพี่กำลังจะหมดอะ ไปซื้อมาเพิ่มให้หน่อยไป
ว่าไงนะพี่เพชร
หูหนวกหรือไง พี่บอกว่าเหล้าพี่กำลังจะหมด ไปซื้อมาให้หน่อยไปพี่จะกินกับเพื่อน
พี่เพชรครับ ผมว่าไม่ต้องเราก็ได้มั้งพี่
มึงจะเกรงใจทำไมวะ เนี่ยกำลังสนุกอยู่เลยเดี๋ยวก็ขาดตอนกันพอดี ไปไปเร็ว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 
แหม ต่อหน้าเพื่อนนี่เอาใหญ่เลยนะ เดี๋ยวก่อนเถอะพี่เพชร
เอาอีกขวดเลยไหม
พี่เพชร ดาวมันเพิ่งกลับมาเหนื่อยๆ พี่ก็ใช้มันซื้อเหล้าซะละ ผมอะเกรงใจมากเลยพี่
มึงจะไปเกรงใจมันทำไม เรื่องงานบ้านงานเรือนแบบเนี้ยมันเป็นหน้าที่ของคนเป็นเมียอยู่แล้ว ไม่ต้องเกรงใจมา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 ชน
ยังไม่ได้เติมเลยพี่เติมไป
เติมเจ
มีจ้ะ เครื่องดื่ม ถ้าเกิดว่ายังไม่พอเนี่ย อยากได้อะไรก็บอกฉันได้เลยนะจ๊ะ
งั้นก็ดี งั้นเดี๋ยวไปทำกับแกล้มมาสักอย่างสองอย่างนี่ กับแกล้มมันจะหมดพอดี
มันชักจะเกินไปแล้วนะ ให้ซื้อเครื่องดื่มไม่พอ ยังให้ทำกับแกล้มให้อีก
นะ พวกพี่เริ่มหิวแล้ว
พี่เพชร ผมว่าไม่ต้องแล้วก็ได้มั้งพี่ ผมว่าจะกลับบ้านแล้วพี่
เฮ้ย จะมากงมากลับอะไร เมียมึงยังไม่โทรตามเลย เนี่ย เหล้ามาอีกขวดแล้วเนี่ย อยู่กินด้วยกันก่อน ไปดิ เร็ว
ได้จ้ะ
เร็วๆล่ะ หิวแล้ว
รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
เฮ้ย มา มา มากินต่อ
พี่เพชร พี่นี่มันสุดยอดจริงๆเลยว่ะ เอาเมียอยู่หมัดเลย ถ้าเป็นเมียผมนะ ไม่ได้เลยนะพี่ ใช้นิดใช้หน่อยก็บ่น งานบ้านงานเรือนไม่รู้จักทำ เป็นหน้าที่ผมหมดเลยพี่ พูดแล้วก็เหนื่อยใจ อิจฉาชีวิตคู่พี่จริงๆเลยพี่
ไอ้ม่อน มึงกำลังคุยอยู่กับใคร กูพี่เพชรเว้ย จำไว้นะ เราเป็นสามี เราเป็นช้างเท้าหน้า เราจะพูดอะไรเนี่ย คนเป็นเมียมันก็ต้องฟัง ดูเป็นตัวอย่าง เราเป็นผัวเนี่ย เราต้องเอาเมียให้อยู่ เข้าใจปะ นะ เจิมเจิม
นับถือ นับถืออาจารย์ รับผมเป็นศิษย์ได้ไหมครับ
เรียนรู้จากกูไอ้น้อง
มาพี่ มา
มา มา มา
แก้มมาแล้วจ้ะ ถ้าไม่พอก็บอกได้นะจ๊ะ เดี๋ยวฉันทำมาให้เพิ่มอีก
หอมดี หอมดี กุด กุด กุด
ขอบใจมากเลยนะจ๊ะดาว มาพี่
อ่ะ ชิม ชิม ฝีมือเมียกูเนี่ย ที่หนึ่งในตองอูเลย
อืม ฝีมือกับข้าวเมียพี่นี่อร่อยมากเลยพี่ ไม่เหมือนเมียผมเลยพี่ ไม่ได้เรื่อง
ถ้ามันทำกับข้าวไม่อร่อยนะ กูไม่เอามันมาทำเมียหรอกเว้ย มึงจำไว้นะไอ้ม่อน เรื่องทำกับข้าว ปัดกวาดเช็ดถูซักผ้ารีดผ้า งานบ้านงานเรือน มันเป็นหน้าที่ของคนเป็นเมียเว้ย
ถูกครับพี่ถูก
มา กินต่อกินต่อ
วันนี้แหละ ตายแน่พี่เพชร
เฮ้ยไหวป่าวะ
ผมไม่ไหวแล้วพี่ ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
เออแล้วมึง ขับไหวนะ
ผมเดินมาพี่
บ่
เราผมกลับไป
ดีละดีละดีละ
สวัสดีครับพี่
เออ เดินดีๆไหม
ครับ
แล้วอย่าแวะข้างทางนะมึง
ครับพี่
<laughs> เมียจ๋าผัวขอโทษนะผัวขอโทษที่ผัวใช้เมียไปทำนู่นทำนี่ซื้อของผัวแค่อยากเบ่งต่อหน้าเพื่อนแค่นั้นเองเนาะ
อยากให้เพื่อนรู้ว่าไม่กลัวเมีย
จ้ะโอ้ไม่ใช่ไม่โอ้ไม่ดุสิคะไม่ดุนะเอานี่มา นั่งนี่ก่อนนะนั่งนี่ก่อนนั่งนี่ก่อนนั่งนี่ก่อนนะ มา ใจร่มๆนะคะเดี๋ยวผัวนวดให้เนาะ สบายไหมคะ
อืม ก็ดีแล้วของนี้เมื่อไหร่จะเก็บ
โอ้เก็บจ้ะเก็บเดี๋ยวนี้เลยจ้า
ล้างจานด้วย
จ้า
เอาไปทีละเยอะสิ
เออจ้าจ้าจ้าเอาไปหมดเลยจ้าหมดเลยจ้าหมดเลยจ้า โอ้หมดเลยจ้า
เร็วๆสิ
ค่ะ
โอ้ชักช้าอยู่ได้
เช็ด
เช็ดให้สะอาดนะเนี่ย
จ้า เรียบร้อยแล้วจ้าเมียจ๋า หิวไหมเดี๋ยวจ้า
อ่านั่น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  <laughs> ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง ทำทรงเป็นไม่กลัวเมีย โธ่ผมก็นึกว่าคนจริงนะพี่เพชร
ไอ้มอน นี่มึงกลับไปทำไมอีกเนี่ย
สรุปคือกลัวเมีย
ไม่กลัวเว้ยเอ้ยกูกลัวกลัวเว้ยกลัวกลัวกลัวจ้ากลัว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 
นี่กลัวเมีย
รีบกลับบ้านไปได้แล้ว
ผมลืมกระเป๋าพี่ ผมไปก่อนนะพี่เพชรกลับแล้วจ้ากลับแล้วจ้า ปล่อยจ้าที่รักปล่อย
เมียมันมาตามแล้วจ้ะ
ทีหลังทำอย่างนั้นนอนนอกบ้านเลยนะเนี่ยนอนหัวบันไดเนี่ย
ไม่ทำแล้วจ้ะไม่ทำไม่ทำไม่ทำแล้วจ้ะ เฮ้ยมึง เดี๋ยวเราไปหาหน่อฝั่งนู้นนี่ดีไหมวะเผื่อมีอะไรกินเย็นนี้
ได้ดิพี่
นั่นน่ะดิ อะไรวะ เฮ้ยมึน เงินวะ
จริงด้วยเหรอพี่
ตกมาจากไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเงินจริงเหรอพี่เพชร
เออ
ฉันรวยละ ถ้าเป็นแบบนี้ฉันก็ไม่ต้องขุดดินทำไร่ทำสวนแล้วดิพี่ ฉันรวยแล้วฉันรวยแล้วเว้ย รวยแล้วเว้ย
มัน
ฉันรวยละฉันรวยละ
พี่ทำไมกลับมาไวจังอะ
ฉันรวยละเห็นนี่ไหม เห็นไหม แล้วต่อจากนี้นะแกสองคนแม่ลูกจะไปอยู่ไหนก็ไปเลยนะฉันไม่ต้องการละ
พี่พูดถึงอะไรอะแล้วฉันกับลูกจะไปอยู่ที่ไหนอะ
นั่นมันก็เรื่องของแกฉันไม่ต้องการแกแล้วจะไปไหนก็ไปเลยนะ ไม่ไปเหรอเอองั้นรอแป๊บนึงนะ เสื้อผ้าแกฉันเก็บไปให้แล้ว และต่อจากนี้ไปห้ามมายุ่งกับฉันเด็ดขาดเข้าใจไหม อ้ำอึ้งอะไรอ่ะก็ไปสิ โอ้ยอ้ำอึ้งอยู่นั่นแหละไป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  ไปเลยนะ จะไปไหนก็ไปเลย ฉันบอกให้ไปไง เราไม่ต้องกลับมาฉันเห็นหน้าอีกนะ โอ้โห ฉันรวยละ
ดาวดาว พี่กลับมาแล้ว ดาวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะรวยกันแล้วนะ ดูนี่ดิ เงินเนี่ยอยู่ดีก็ตกมาจากไหนก็ไม่รู้
พี่เพชรพี่ไปเอาเงินใครมาหรือเปล่าเนี่ยถ้าเป็นแบบนั้นจริงอ่ะเราติดคุกได้เลยนะพี่
โอ้ไม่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 พี่ไม่ได้ไปเอาเงินของใครมาเลยอยู่ดีๆไอ้เงินเนี่ยมันก็ตกลงมาจากไหนไม่รู้ถ้าไม่เชื่อนะ ไปถามไอ้เมิ่นได้เลยอยู่ดีๆเงินเนี่ยมันก็ตกมาต่อหน้าพี่กับไอ้เมิ่นเลย
จริงเหรอพี่
จริง เยอะแยะเลยอะ
โอ้ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงอ่ะเราก็ไม่ต้องลำบากแล้วสิพี่ สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาคงมองเห็นว่าลำบากอะพี่ เขาก็เลยเมตตาเราสองคน โชคดีเลยพี่
สาธุถ้างั้นหลังจากเนี้ยลูกช้างจะเอาเงินเนี่ยไปทำบุญแล้วก็ เอาไปช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากดีไหมอ่ะแล้วก็จะนำเงินที่เหลือมาจุนเจือครอบครัวไม่ให้ครอบครัวเราต้องลำบากอีกเป็นไง สาธุ
เงินโคตรเยอะเลยอะพี่
ใช่
ไอ้มันก็คงดีใจเนาะ เห็นว่ามันเพิ่งคลอดลูกได้ใช่ปะ
อืม
มันเองก็มีแต่รายจ่ายรายรับก็ไม่ค่อยจะมีเลยอะ มันก็คงไม่ต้องลำบากแล้วอะพี่ แต่จะว่าไปตั้งแต่แปมคลอดลูกมาเรายังไม่ได้ไปเยี่ยมมันเลยอะ เราไปเยี่ยมมันสองคนดีไหม
เฮ้ยไปไปไป ไปเอาไปเยี่ยมมันกัน
เอาเงินไปด้วย
ดีไหม
เยอะเลยพี่
พี่เพชร นั่นมัน
ก็ไอ้เงินปริศนานั่นแหละ ที่มันทำให้ ฉันกับลูกต้องมาอยู่ที่นี่ มันไล่ฉันกับลูกออกมา มันบอกว่า ไม่ต้องการฉันกับลูก เพราะว่ามันรวยแล้วอ่ะ
มันทำแบบนี้ได้ไงอะตอนลำบากก็ลำบากมาด้วยกันแต่พอสุขสบายกลับทิ้งเขาไว้คนเดียวแบบนี้อะ พี่เพชร วีมอนสิ
นั่นสิ ไอ้เมิ่น มันคิดอะไรของมันอยู่วะเนี่ย แปม งั้น แปมมาอยู่กับพวกพี่ก่อนไหม
ไปอยู่บ้านกับฉันก่อนนะ
อันนี้พี่ช่วยถือนะ
ลูกสิร้องใหญ่เลย ไม่เป็นไรนะ
คิดอะไรของมันอยู่วะไอ้เมิ่น
บุญหล่นทับแท้ๆเลยกูเนี่ย โชคดีจังวะ กูขายบ้านหลังนี้ดีกว่า แล้วก็ไปซื้อบ้านหรูๆรถหรูๆขับ กูดไอเดีย ก่อนจะย้ายบ้านเราต้องเก็บเสื้อผ้าก่อนนี่หว่า เก็บเสื้อผ้ากูจะไม่อยู่บ้านหรูๆกูจะไปซื้อรถแพงๆขับกูจะขับสปอร์ต โอ้ยสภาพ กูรวยแล้วกูรวยแล้วกูรวยแล้ว เฮ้ย เฮ้ย กระเป๋าหายไปได้ไงวะ เฮ้ย กลางวันแสกๆหายไปไงวะ กระเป๋ากูหาย แล้วของพี่เพชรจะหายปะวะ สงสัยจะไม่หายงั้นไปหาพี่เพชรดีกว่า ขอแบ่งกันสักปึกสองปึก หายไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยมาอยู่แล้วเว้ยพี่เพชรพี่ เพชร
เออว่าไงเมินว่าไง
พี่เพชร จะหาพี่เพชรอะดิพี่เห็นพี่เพชรหรือเปล่า
โอ้ยพี่ชายแกมันขายบ้านหลังนี้แล้วย้ายไปอยู่ในเมืองแล้ว เออนี่เมิน เห็นบอกว่ามันได้เงินก้อนมารู้ไหมว่ามันได้มาจากไหนวะ เออช่างมันเถอะเนี่ยพี่กำลังมาดูบ้านว่าจะรื้อหรือว่าจะสร้างใหม่ก็ยังไงยังไม่รู้เลยเนี่ย เออเดี๋ยวแกตามสบายเลยนะเดี๋ยวพี่ไปดูบ้านก่อนพอดีกำลังว่าจะดูจะรื้ออะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ตามสบายเลยนะมันนะ
โถ่เว้ย เอาไงดีวะกูทีนี้เนี่ย บ้านก็ขายลูกเมียก็ไล่หมดแล้ว เงินที่ได้ปริศนามาก็หายไปอีก อะไรวะโถ่ชีวิตกูเนี่ย เอาไงดีวะ
เป็นไงบ้างแตม บ้านหลังนี้น่ะ เป็นบ้านใหม่ที่พี่กับพี่เพชรเพิ่งซื้อไว้น่ะ ต่อไปแปมกับลูกก็มาอยู่บ้านหลังนี้นะ เดี๋ยวพี่สองคนช่วยกันดูแลเอง
ต้องขอบคุณพี่เพชรกับพี่ดาวมากนะคะ ที่เมตตาเราสองคนแม่ลูกอะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ พี่คิดว่าใครก็ตามที่ให้เงินก้อนนี้มา เขาคงอยากให้พี่ทำความดีแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นต่อไป เออดาว พี่ว่าพี่จะเอาเงินที่เหลือไปเปิดร้านอาหารเล็กๆแล้วก็ คอยช่วยเหลือคนยากไร้อ่ะดาวคิดว่าไง
ดีนะพี่ ฉันไม่ติดเลยจ้ะ มีคนช่วยเหลือเรา พอเรามีเราก็ช่วยเหลือเขาบ้างเนาะ